ถึงปากลัดแลท่าชลาตื้น ดูเลื่อมลื่นเลนลากลำละหาร เขาแจวจ้วงล่วงแล่นแสนสำราญ มาพบบ้านบางกระเจ้ายิ่งเศร้าใจ อนาถนิ่งอิงเขนยคนึงหวน จนจวบจวนแจ่มแจ้งปัจจุสมัย สสิธรอ่อนอับพยับภัย ถึงเชิงไทรสารพระประแดงแรง
และนี่นะครับก็คือนิราศเมืองแกลงนะครับที่แต่งโดยสุนทรภู่นั่นเองครับที่ตอนเด็กๆนะครับคุณครูเนี่ยมักจะให้เราท่องจนขึ้นใจนะครับซึ่งเป็นไปได้ครับว่าสุนทรภู่เนี่ยครับท่านเดินทางไปหลายที่ครับและท่านก็ได้ผ่านพื้นที่ของอำเภอพระประแดง แล้วก็ตำบลบางกระเจ้านะครับก็เลยทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกถึงความสงบเงียบ แล้วก็อาจจะเหงาคิดถึงสตรีอันเป็นที่รักนะครับแล้วก็เขียนบทกลอนนี้ขึ้นมาครับ
อันนี้ก็ถึงวัดปาเกตนะ
ครับผม
วัดปาเกตนี่ที่ดังๆก็คือหน้าบันเนี่ยจะเป็นนารายณ์ทรงครุฑ
อ๋อ
นะ
ครับ
อันนารายณ์ทรงครุฑอันเนี้ย ไม่ใช่ของเก่า
ครับ
เป็นของใหม่แล้วถามว่าของเก่าไปไหนถูกขโมยไปตอนกรมศิลป์ มาซ่อมแซมมาอะไรเนี่ยตั้งนั่งร้านแล้วก็มีคนขโมยไปกรมศิลป์ก็ต้องรับผิดชอบก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อเหรอครับ วาย ครับผมนะฮะ
คือนารายณ์ทรงครุฑอันใหม่นะก็ทำเลียนแบบของเก่า
ครับ ครับแต่เห็นว่าจริงๆแล้วลุงกุลบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2เลยเหรอครับ
นะ ใช่ใช่
อ๋อเป็นวัดเก่าแก่เลย
วัดเก่าแก่วัดเก่าแก่แล้วก็จะมีอีกวัดหนึ่งที่วัดบางกระสอบก็จะมีวิหารลักษณะเงี้ยเป็นโบสถ์เงี้ยเก่าแล้วข้างในจะเป็นภาพเขียนของช่างสิบหมู่สมัยนั้นนะ
แล้วก็ ครับ ครับ
แล้วก็จิตรกรก็มีอารมณ์ขันเขียนภาพแปลกๆไว้อยากดูก็เข้าไปชมได้
มาเข้าไปดูได้
ใช่ใช่ โอเคครับไป
เดี๋ยวไปต่ออีกที่นึงเลยครับลุง
ครับครับ
วัดป่าเกตถือว่าเป็นอีกอารามหนึ่งที่มีคุณค่า ควรแก่การรักษาไว้ แม้จะไม่ใช่พระอารามหลวงที่เป็นวัดโบราณ ที่สมเด็จพระสังฆราชดอน วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตกรุงเทพ เป็นผู้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 วัดนี้นะครับกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนพระอุโบสถและพระเจดีย์ไว้ เป็นโบราณสถานแห่งชาติ ภายในพระอุโบสถหลังนี้ มีสิ่งที่ควรชมอย่างยิ่งครับ นั่นก็คือจิตรกรรมฝาผนัง หรือว่าภาพเขียนสีของคนไทยแต่โบราณ นับว่าเป็นจิตรกรรมที่มีความประณีตงดงามมากๆครับ
ปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆนะครับขอมานั่งพักชมวิวตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามมากๆครับที่นี่นะครับถือว่าเป็นแหล่งพักผ่อนของชาวพุทธนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่พักผ่อนทางกายนะครับแต่เป็นการพักผ่อนทางใจครับนี่คือวัดจากแดงครับ
วัดจากแดง วัดที่มีพระสงฆ์คับคั่งมากที่สุดในย่านนี้ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ศึกษาภาษาบาลีเพื่อพระไตรปิฎกและเป็นแหล่งศึกษาพระอภิธรรมสำหรับประชาชนทั่วไป มีหลวงพ่อหิน พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยที่เห็นคนมากมายนิยมมาสักการะครับ ก่อนถึงริมน้ำจะเห็นธรรมเมฆสถูปจำลองสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา และพระธาตุสมันมหาปัฏฐานเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้านหน้าเจดีย์มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งนำเมล็ดพันธุ์มาจากสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในประเทศอินเดียด้วยครับ
ใครที่จำเทปทำไมไทยแลนด์ที่ชุมชนมอญณบางกระดีได้นะครับก็คงจะสังเกตได้ว่าที่นี่ก็คือชุมชนมอญเหมือนกันครับดูง่ายๆนะครับจากเสาหงส์นั่นเองครับซึ่งหงส์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์ในวรรณคดีนะครับที่ชาวมอญเคารพและนับถือครับรวมไปถึงสถาปัตยกรรมของวัดนี้ด้วยครับ โอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงกุลมากๆนะครับ
จะ เหนื่อยไหมล่ะ
ไม่มากครับผมนะฮะต้องขอขอบคุณคุณลุงกุลที่พาขี่จักรยานนะฮะเลยรู้ว่าที่เป็นกระเพาะหมูแบบนี้เนี่ยนะครับมันสามารถทำหน้าที่ฟอกอากาศให้ชาวกรุงเทพได้ยังไงครับ
ครับ ครับ อ๋อที่นี่เราก็จะพยายามรักษาเป็น green area คือเป็นพื้นที่สีเขียว
ครับ
นะแล้วเราก็จะพยายามถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยเราก็พยายามให้ ทำกิจกรรมอย่างปลูกป่าหรือว่าอะไรเพื่อจะรักษาพื้นที่เราเนี่ยให้สีเขียว
ครับ
แล้ว
อ๋อถือว่าเป็นที่ที่แบบ
อ่า
สร้างออกซิเจนแล้วก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแบบธรรมชาติได้ด้วย
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ตรงนี้ก็ได้เป็นโครงการของพระราชดำริของพระองค์ท่านด้วย
ครับ
นะอย่างข้างหน้าเราเนี่ยจะเห็นว่าสะพานภูมิพลนะ
ครับ
แล้วก็จะมีคลองลัดโพอะไรเนี่ยก็
ครับ
จะทำให้พื้นที่กระเพาะหมูเราเนี่ยมีความเขียวสด
ครับ
แล้วก็ ยั่งยืนนะโดยการ มีปลูกต้นไม้ทดแทนอยู่เรื่อยแล้วเป็นแหล่งที่ใกล้เขตกรุงเทพมากที่สุดนะ
ครับ อืม
ทะเลก็จะอยู่ด้านใต้เราเนี่ยด้านฝั่งขวามือเวลาลมทะเลพัดมาก็จะหอบเอาแต่อากาศดีๆเนี่ยเข้ากรุงเทพนะ
ครับ อ๋อดีเลย
และพื้นที่ในเนี้ยมันก็จะดีปราศจากฝุ่นปราศจากไอ้เขม่า
มลภาวะต่าง
เขม่าละอองอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะไม่มีหายใจได้เต็มปอดนะ
ๆครับ อย่างนี้นี่เองนะฮะนี่แหละต้องทำอย่างที่คุณลุงบอกนะครับว่าคนเราเนี่ยนะฮะถ้าอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติเนี่ยนะครับเราก็จะพบแต่ความสุขและที่สำคัญสุขภาพดีด้วยครับ
ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ และทั้งนี้ทั้งนั้น คนในพื้นที่เนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่า
ครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะที่คนที่ อาศัยแล้วก็อยู่ในพื้นที่นี้
ครับ
ก็เกี่ยวกับสุขภาพใช่ใช่
สามัคคีกันที่จะอยู่กับธรรมชาตินั่นเองสุดท้ายนี้นะครับอยากถามคุณลุงกุลครับว่าการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาตินะครับสร้างความสุขให้กับคุณลุงนะครับแล้วก็คนในชุมชนยังไงบ้างครับ
โอ้แน่นอนเลยถ้าพื้นที่ ถ้ายังเป็นสีเขียวอยู่
ครับ
อย่างนี้นะก็ถือว่าคนที่อยู่อาศัยในเกาะกระเพาะหมูนี่ก็เป็นบุคคลที่โชคดีมากๆนะเพราะว่า
ครับ
อย่างคำภาษาอังกฤษที่ว่า sound mind in sound body นะ
ครับ
อากาศดีแล้วก็ สุขภาพมันก็ต้อง
อืมดีตาม
ดีตามมาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะล้วนแต่มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรา
ครับผมนะฮะใครได้ยินคำตอบของลุงกุลแล้วนะครับผมนะฮะก็จะรู้ว่าถ้าชุมชนของตัวเองเนี่ยมีธรรมชาติอยู่ก็ต้องรักษาไว้ให้ดีครับเพื่อความสุขของชุมชนครับ
ครับครับ ครับ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ CP นะครับแล้วก็ลุงกุลด้วยครับที่ทำให้เราได้ถ่ายทำรายการดีๆแบบนี้นะครับส่วนใครนะครับมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับสามารถแนะนำได้ครับผ่านทางแฟนเพจของเรานะครับที่ facebook.com/ythailandtv หรือว่าใครอยากดูรายการย้อนหลังก็ไป search ได้ใน YouTube เลยครับโดย search คำว่าทำไมไทยแลนด์ครับ
รายการทำไมไทยแลนด์ร่วมกับมูลนิธิช้างป่าบ้านพ่อโดยการร่วมมือร่วมใจของนายอำเภอกุยบุรีท่านพงษ์พันธ์วิเชียรสมุทร ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ช้างป่าณอุทยานแห่งชาติกุยบุรีโดยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิซึ่งสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมณหน่วยงานต่อไปนี้ครับ มาช่วยเหลือช้างป่าให้อยู่คู่กับผืนป่ากุยบุรีด้วยกันกับเรานะครับ